บ้างคะซ้อมแบบโอ้โหได้ข่าวว่าหนักหน่วง
ซ้อมหนักครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับแต่วันนี้มานาฏราชก็เลยแบบว่าเอ่อไม่ได้ซ้อมไปหนึ่งวัน
เออ
ครับจริงๆก็ซ้อมมาเกือบจะสองเดือนแล้วครับ สนุกครับสนุกมากได้ทำงานกับ พี่บอยกับพี่ๆเอ่อทีมนักแสดงทีมองซอมทุกท่านแบบทีมงานทุกคนเก่งมากเก่งมากแล้วผมก็แบบได้เรียนรู้อะไรเยอะมากที่สำคัญคือรู้สึกว่า รู้สึกว่าคิดถูกมากที่แบบว่ามามาทำงานครั้งนี้อะไรเงี้ย
ทุกอย่างลงตัวไหมสำหรับ cast นี้ที่เป็นความแบบว่า
ลงตัวมากลงตัวมากครับลงตัวมากใช่
หลาย คนรอคอยวันวันแสดงจริงใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนาะ
ครับผมใช่ครับก็วันวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ก็ เริ่มเป็นรอบแรกแล้วครับ ยาวไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ยังยังติดอะไรยังไงไหมคะที่แบบยังไม่ลงตัวหรือ
ซึ่งละ
เอ่อจริงๆไม่ค่อยนะครับเหมือนกับว่าเวลาเล่นเวลาซ้อม
อืม
run through หรืออะไรเงี้ยครับผมจะมีอาจจะมีแก้ไขเรื่องของ blocking เอยหรือว่า direction ที่พี่บอยจะให้ในแต่ละครั้งอะไรพี่บอยก็อาจจะมีแบบ sharing หรือปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่ตลอดเวลา
ซึ่งล่าสุดเขาปล่อยคลิปที่เราร้องเพลงเออ
ครับ
ปล่อยออกมาโอ้โหซึ่งแบบ
ทุกคนก็บอกขนลุกเพราะมากอะไรแบบนี้
ขอบคุณครับผมผมว่าในเวทีจริงๆจะดีกว่านี้แน่นอน
ได้เห็น
โอ
ครับผม
ตอนต้อน
ตอนนั้นเพิ่งเริ่มเรียนแบบว่าเริ่มเข้าใจอะไรเงี้ยครับ
เออ
นั่นคือ step ที่หนึ่งเหรอ
อันนั้นคือเบื้องต้น
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ก็ตอนที่ถ่ายอัดเพลงเอ่อปณิธานนะฮะ
อุ้ย
อืม
ผมแบบเอ้าไหนบอกว่าแค่มาแบบซ้อมวอร์มร้องเพลงแล้วก็จะอัดเทปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ในว่า เออเออ
ปรากฏว่าพี่บอยว่าร้องเลยร้องเลยก็โอเค ก็ฮึบๆสู้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ได้เรียนรู้วิธีการร้องหรือว่าการใช้เสียงที่มันสบายขึ้นถูกต้องขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเราแน่นอนว่าเราทำได้ดีกว่านี้แน่ในในรอบจริง
มันมันแตกต่างจากตอนร้องเพลงทั่วไปไหม
แตกต่างคนละแบบเลยพี่ คนละแบบเลย
ทำไมหน้าหน้า
สัญชาตญาณที่เราที่เราเป็นมาตั้งแต่เด็กกับการร้องเพลงในห้องน้ำร้องในงานโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยแล้วพอไปร้องจริงๆในในในละครเวทีเนี่ยมันมันจะมีวิธีการ
เออ
project แบบหนึ่งหนึ่งเพื่อ save เสียงเพราะเราเล่นหลายรอบต่อวัน
อืม
สองมันมีทั้งเรื่องของอารมณ์เพลงเรื่องของภาพที่อยู่ในหัวเวลาเราร้องเพลงไปอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างครับหลายอย่าง
สัมภาษณ์แบบละครเวทีได้ไหม
โอ้ยยังไงนะ
เออ
เออ
เราต้อง save เสียงเราต้อง save เสียง
เออเออแต่ตอนนี้คือบทเบิดก็คือได้หมดแล้วจำได้หมดเลย
เออ จำได้ครับบทจำได้เป๊ะครับ
อืม
วันก่อนยังลืมเนื้ออยู่เลยครับ
เออ
เนื้อเพลงเหรอคะ
แสดงว่า
<laughs>
แต่วันจริงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับไม่มี
เราจะให้คนดูช่วยร้องไม่ได้นะคะ
เขา พี่พี่แก้ม
โดนแน่เลยครับถ้ามีเนี่ยไม่ได้เลยครับ
พี่แก้มมีให้คำแนะนำไหมเพราะว่ามันเป็น
โดนพี่บอยด่าเลยฮะ
เทคนิค
สดทุกอย่างนะ
อ๋อพี่แก้มก็ลืมเหมือนกันครับผม
อ้าว
อ้าว
ครับ
เออ
อ้าวเหรอ
มีมีวิธีการแก้ไขเฉพาะหน้า
ใช่
เออ
ยังไงเตรียมมันไหมคะ
ไม่มีครับต้องต้องต้องจำให้
เออ
ไม่ได้
ได้
อ๋อ วิธีเดียว
ต้องจำให้ได้ครับต้องจำให้ได้
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือปล่อยคลิปกับที่ร้องกับพี่แก้มออกมาด้วยตอนแรกหลายคนก็
ครับผม
เอ้ย ยังไงสองคนนี้จะ
เคมีจะยังไง
เอ
เคมีเค
ครับ
อแต่ว่า
ซ่าเออ
แต่ดีนะครับดีครับดีครับเอ่อ
แต่ตอนนี้
approve โดยพี่บอยด้วยแล้วก็ผมผมรู้สึกว่าพี่พี่แก้มก็คือเป็นเป็นนักแสดงบรอดเวย์อยู่แล้วอะไรเงี้ย
จ้ะ
อืม
ซึ่งความสามารถ เรื่องของเสียงร้องวิธีการต่างๆพี่พี่แก้มคือ top form อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อตอนแรกเรามาก็เรานึกนึกว่าเราจะแบบ เอิ่มเอ่อยากที่จะเข้าพวกกับเขาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเราเราทำงานกันด้วยแบบด้วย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 ทีมแบบ team up ดีมากๆครับ
พี่บอยดุไหมคะ
พี่บอยมี feedback ว่าไงบ้างชมมาเรื่องชมอะไรเรามากที่สุดชมอะไร
ฮะ พี่บอยก็
เหมือนจะคิด
ชมบ้างครับชมมีชมบ้างถ้าถ้าคือถ้าใครทำทำดีหรือว่าเอิ่มฟังพี่บอยเวลาเขาคอมเมนต์หรือว่าเปลี่ยน
ค่ะ อืม
direction อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เอ่อ มานำเสนอหรือว่า flowing ไปกับมันอะไรเงี้ยครับพี่บอยก็จะคอมเมนต์เพราะทุกครั้งที่หลังจากจบการซ้อมจบคลาสจบ run through แบบซ้อม run through อะไรเงี้ยพี่บอยก็จะมานั่งคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเอ่อหลักหรือว่าจะเป็นทีมงานหรือว่านักแสดงเอ่อเสริมหรือองซอมอะไรเงี้ยพี่บอยก็จะคอมเมนต์ตลอด
ดุ
แล้วดุไหมคะ
<laughs>
ยังไม่ดุครับ
<laughs> โอ้
อ่า
เพราะว่ายังไง
แต่ผมก็กลัวไว้ก่อน
ไม่แปลว่าณเดชน์ได้รู้กิตติศัพท์พี่บอยไหมคะว่าเอ้
<laughs> รอด เออ
พี่รู้อะไรมาเหรอครับ
ยพี่บอยเป็น ไม่พี่บอยเป็นคนเป๊ะ
อ๋อเป็นคน
เออพี่ปอยเป๊ะแบบ
เออเป็น
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ดูเข้มอย่าง
เออ
เหมือนพี่แอนทอง
นี้
เป๊ะเป๊ะ
ประสมผู้จัดช่องสาม
เป๊ะครับด้วยด้วยความที่ว่าก็ก็มีทีมงานก็จะบอกเล่าให้ฟัง
อ่ะ
พอถึงเวลาที่เราเวลาพี่บอยแก้ไขอะไรเราเราก็จะต้องเอ่อจำให้ได้มันก็เป็นจิตใต้สำนึกที่ดีนะครับที่แบบว่าเรากลัวพี่บอยดุเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อ่า
ทำไง
จำให้ได้ทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอก็ คนก็จะบอกอุ้ยแบบณเดชน์จะแบบโดนประคบประหงมเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่เลยครับก็เอ่อมีทีมงานมีอาหารอะไรมีอะไรก็กินกินเหมือนกับเขาหมดทุกอย่างครับผมใช่ใช่
อ่า
อืมอ่ะล่าสุด
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากฝาก
อ่ะฝากหน่อยค่ะ
ได้ครับ
สองมิถุนาแล้วโอ้โหยังไม่ถึงเดือนแล้วค่ะคุณ
เดือนหน้าแล้วเดือนหน้าแล้ว
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเอ่อละครเวทีนะครับ musical ฟ้าจรดทราย The Musical นะครับผม สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็เอ่อตอนนี้ขายบัตรแล้วนะครับผมแล้วก็ไปสามารถรับชมได้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ
อ่ะ
โอเคอ่ะถามถึงไว
ล่าสุด
ตอนไว
ไว
ไวรัล
รัล
รัลไวรัล
หน่อยแบบทุกคนเจอณเดชน์ได้
คนเขาบอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที
ได้ทุกที่
ทำ
่
ผมก็งง
ไมเรา ทำไมทุกคนเจอง่ายมาก
อยู่ๆอยู่ๆก็มาผมก็งงเหมือนกันว่า ก็มีก็มีนานแล้วนะนะ
อ่
เออ
ภาพอะไรแบบนี้แต่ว่า แต่ว่าพอมีกระแสขึ้นมาคนที่แอบถ่ายรูปเก็บไว้คือมีเยอะมาก
เออ
แล้วก็มาค่อยๆแบบลงกันอะไรเงี้ยครับ
คือมันมีทั้งแบบว่าอ่ารถไฟรถไฟฟ้าอะไรปกติแต่มันมี
รถไฟรถ
หมด
อันหนึ่งที่กลาง
มอเตอร์ไซค์
ใช่
ทะเลอ่ะที่โผล่มาแล้วเจอณเดชน์อยู่กลางทะเล
อ๋อเออใช่ใช่ผมเห็นแล้วก็ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเก็บรูปภาพแบบนั้นไว้อยู่
เออ เหมือนเหมือนเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แบบทุกคนต้องเจอในชีวิตนี้
เคย
ครับผม
ไปทำให้คนตกใจหลายที่แล้วนะคะณเดชน์
ใช่ครับคือ คือบางทีเขาก็คงอาจจะไม่ได้คิดว่าแบบเราอยู่แถวนั้นหรือว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ
ตอนนี้คนที่ขึ้นรถ
เออ
บี ที เอส อะค่ะ เขาบอกว่าสิ่งแรกที่เขาเข้าไปคือเขาว่าเขาดูเลยว่ามีมีเห็นณเดชน์ไหมได้ได้เห็นณเดชน์ใน
ถามณเดชน์ก่อน
บี ที เอส
เออ
ได้
เห็นครับผม
<laughs>
ไม่แต่พอเขารวบรวมมาเยอะๆคิดไหมว่าเราไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเราเจอ
อืม
คือคือตอนนี้ก็บอกได้ว่าแบบบางคนก็อยากถ่ายรูปกับเรา <laughs> เพราะที่จะได้เอา อยากที่จะได้เอาไปลงแบบ
เห็น เป็นคอนเทนต์
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออกูกูเจอณเดชน์แล้วนะอะไรเงี้ยเออแบบ
เออ
พอพอใจแล้วอะไร
แปลว่า
ตอนตอนนี้เวลาเจอคนเริ่มเข้ามาถ่ายเยอะไหมหรือว่าเราเราตอนนี้เรางด
แค่นั้นเองอะไรเงี้ย
เรางดใช้
ใช้บริการสาธารณะไปก่อน
ไม่นะครับก็ยังยังยังปกติอยู่อะไรเงี้ยครับยังปกติ
สายสายตา
พอด้วย
เขาเข้ามามากขึ้นหรือ
ที่เขามองเป็นยังไงคะ
เขาเขาอยากจะอุ๊ยณเดชน์
น้อยลง
react เขาเป็นยังไง
ก็เมื่อกี้เดินขึ้นมาก็เขามีงานเพชรเอ็กซ์โปอยู่ข้างล่าง
ต้อง <laughs> ก็จำก็ถ่ายเหรอ
ครับ เขาก็จับหมาอุ้มแล้วก็ยืนถ่ายผมอยู่ข้างหลังเขาก็ถ่ายอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออเออ
ไม่เพราะว่า
เออ
แล้วที่สถานที่ที่ที่เจอมันเป็นที่ที่ขอโทษนะคือ ถ้าดาราปกติก็อาจจะเออใช้ไม่ใช้
เขาจะไม่ใช้ชีวิตแบบ
เออ
ชีวิต
นี้
อืม
กันน่ะ
คือผมเป็นคนที่ไม่ขับรถเพราะว่าถ้าขับรถกลางคืนบางทีก็หลับ
เออ อ๋อ
นะฮะแล้วก็
อืม
บางทีไปทำงานเนี่ยเราเป็นคนที่แบบ เราเราไม่ชอบเสียเวลารถติดอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้รถติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนมากผมก็จะนั่นเลย
อ่า
เอ็ม อาร์ ที บ้าง บี ที เอส บ้างวิน
มอเตอร์ไซค์บ้าง
วินมอเตอร์ไซค์บ้างเอ่อ แอปเอ่อพวกเอ่อ transfer อะไรเงี้ยต่างๆอะไรเงี้ยก็จะใช้ประมาณนั้นนะครับตลอดเวลา
อ่าอ่า
อธิบายรูปรูปหนึ่งหน่อยที่ไปนอนแผ่อยู่ริม
อันนั้นเนี่ยเพิ่งวิ่งเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วก็กำลังยืดเส้นยืดสายอยู่
สวน เออคนเขาแตกตื่นกันนะคะ
คนแตกตื่นนะ
แล้วผมก็แบบหลับตาแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยเออ
คุณ แต่คุณก็ไปแผ่หลากลาง
นะ คือ
แบบ
กลางเมืองนะคะ
สวนสาธารณะ
ครับ
คุณขอ
ขนาดนั้น
ดิฉันขอโทษเธอค่ะ
สวนข้างๆนี่ป่ะคะ
ฮะ
ส่วนข้าง
สวนข้างๆไหมวะ
ใช่สวนเบญ
เออ
ดิฉันขอโทษคุณจริงๆนะคะบางทีกิริยาบางที่ของคุณก็
คุณก็ คุณก็เปิดคุณก็เป็นคนเปิดเผย
เกินไปใช่ไหม
เออคุณ
ไป
อ่ะ
เป็นณเดชน์คูกิมิยะนิดนึง
มันเป็นส่วนสาธารณะไงก็ทำอะไรแบบสาธารณะได้
ก็ทำไปเลย
เผื่อแผ่สาธารณะ
ไม่
คือปกติก็คือหลังออกกำลังกายก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ครับเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับผม
ก็จะเป็นสภาพแบบนี้
ตายแล้ว
ครับขอโทษด้วยที่แบบใครหลายคนอาจจะทนเห็นไม่ได้จะต้องแชะภาพเก็บไว้
แปลว่า อีกอย่างหนึ่งตะกร้าผ้าคุณนะคะ
ตะกร้าผ้า
เออเคลียร์เรื่องตะกร้าหน่อย
ยาย่าถึงก็ตกใจว่ายาย่าตะกร้าน้องคุณไปหยิบมาได้ยังไงคะ
เอาไปทำไม
คือมีร้านเอ่อซักแห้งใช่ไหมของตัวเองแล้วก็เลยแบบต้องทำคอนเทนต์
อ๋อ
ก็เลยเอาตะกร้าผ้าไปแล้วก็ใส่เสื้อผ้านี่แหละก็แบบอยากทำให้มันดูแบบ
เออ มีอะไร
คือคือร้านมันก็เดินทางง่ายใช่ไหมมันก็นั่ง บี ทีเอส
เออ
ไปได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากทำคอนเทนต์ให้มันเป็นแนวๆนั้นอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบขับรถขับลามาให้เหนื่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้น
เออ
แต่
ก็เลย
แต่น้องตกใจว่าตะกร้า
การที่
เอาตะกร้าหนู
หนู
ตะกร้าหนู
ไปทำไม
ใช่ ใช่ใช่
ทำไมเป็นตะกร้าเขาล่ะคะทำไมคุณไม่เอาตะกร้าคุณล่ะ
ก็ก็
มันอยู่ตรงนั้น
ตะกร้าก็อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยหยิบง่ายแล้วมันใหญ่แล้วมันสวยด้วย
เออ
มันสวยด้วยอะไรเงี้ย
แต่การที่ณเดชน์คูกิมิยะถือตะกร้าแล้วขึ้น
คือตะกร้ามันไม่เกี่ยว
บี ที เอส มีผ้าอยู่ในนั้น
เออ
ตั้งใจเลยคือ
อ๋ออันนี้คือตั้งใจยอมรับ
โอเคโอเคอ่ะสบายใจ
ตั้งตั้งใจ
จริง
สบายใจ
ตั้งใจเลยคือตั้งใจเลยตั้งใจ
ๆแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วย
เป็นไวรัล
เอ่อก็เพิ่งมาเป็นตอนนี้แหละครับ
ไวรัล เออวันนั้นย่าเขาจำชื่อร้านไม่ได้ช่วยช่วยบอกที
ครับ
ชื่อร้านหน่อย
ค่ะ
อ๋อร้านชื่อว่า The Recrafting ครับผมอยู่ที่สยามพารากอนครับ
เออ
อ่า
ครับผม
แสดงว่าไปซักให้บ่อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็ก็มีส่งส่งไปซักครับมีส่งไปซักบ้างครับผม หมายถึงน้องนะน้อง
พี่ก้องห้วยไร่เขาก็เลยแซวว่าพอเป็นณเดชน์ทำก็เออน่าเอ็นดู
สงสารพี่ก้อง
เออแต่พอเป็นเขาทำก็คือกลัวเมียอะไรอย่างเงี้
เอออยาก
ครับ
ยยังไปนอนแผ่เป็นณเดชน์ทำเออติดดีแต่ถ้าเขาทำเป็นสกปรกเป็นอะไร
เอ็นดูพี่ก้องครับเอ็นดูพี่ก้อง
อยากบอกอะไรพี่ก้องคะ
ก็เอ่ออย่าคิดแบบนั้นเลยครับพี่
เอาผ้าไปซักได้ไหมคะบอกพี่ก้อง
ใช่ครับเชิญครับพี่ก้องเดี๋ยวเราดูแลให้เลยครับ
อ่าอ่ะอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเรือนหอ
อ๋อที่ซื้อที่
อ๋อ
เอกมั
ที่ไว้อะค่ะ
ยย่านกลางเมืองย่านกลางเมือง
ครับผม ใช่ครับใช่ก็ประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้กลางมากขนาดนั้นแต่ก็คือที่ที่แบบ เราก็ทำงานง่ายด้วยไม่ได้แออัดจนเกินไปอะไรเงี้ยครับ
รบกวนคุณเต้ยจรินพรกลับมาที่โต๊ะนะคะคุณจะต้องเข้าฉากในซีน
อืม
ซึ่งมัน
ถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งเป็นแบบ พื้นที่ที่ในอนาคตเนาะ
คือจริงๆมันเป็น หมู่บ้านเก่าแหละครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็ไปดูหลายๆที่ดูอะไรเงี้ยแล้วก็
ชื่อ
ความปลอดภัยของการที่เรา
ตาราในคืนนี้นะ
มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านแล้วมีรปภที่มันที่ที่ค่อนข้างดีครับผมก็ก็เลยรู้สึกว่าก็น่าจะเหมาะสมดีที่นี่อะไรเงี้ย
อย่างตัวบ้านตอนนี้วางแผนไหมคะว่าจะทุบ
ยังเลยครับยังแบบ ยังยังเป็นแบบบ้านยังยังคือยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับใช่
แต่ไม่วางแผนไหมคะว่า
มีมีมีครับก็ก็มีดูดูมีดูแบบดูอะไรคร่าวๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่ได้ถึงแบบว่าจะต้องทำนะจะต้องเริ่มต้นแล้วนะอะไรเงี้ยยังยัง
คือหลายคนก็บอกว่าเออมันเป็นเรือนหอถึงขั้นแบบเออมันจะช้าไปไหมอะไรเงี้ยถ้า
อ๋อก็ไม่ช้าตอนนี้ก็ก็ทำทำว่างงานมีเวลาก็อยู่ด้วยกันตลอดครับครับ
ก็สร้างได้เร็วเนาะเรือนหอ
ก็อยู่คอนโด ฮะ
เรือนหอก็สร้างได้เร็ว
เรือนหอคือ คือเอาจริงๆป่ะคือ ใช้ตังค์เยอะอยู่
<laughs> ก็เลยก็เลยทำงานหนัก
คือ ใช่ที่ที่ดินตรงนั้นมันก็เนาะมันก็ลำพักลำแรงเราอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยไปได้ครับผม
เออเออแพง
อันนี้เป็นชื่อร่วมเลยใช่ไหมคะ
ฮะ
ชื่อร่วม
เป็นชื่อรวมไหมคะ
ครับ
อ่
อ่
ผม
าเอ้า
าจบ
ไม่ไม่แบบเออน้องไม่ไม่เป็นชื่อน้องหรือยังไง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ว่ากัน <laughs> จริงๆก็ก็ก็เป็นเรื่องที่ตกลงกันครับว่าว่าว่าก็อยากซื้อเป็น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 ชื่อร่วมครับ
เออโอเค
จริงๆนอกจากที่ตรงนี้แล้วมีอะไรที่ชื่อแบบซื้อร่วมกันอีกไหม
ไม่มีครับตอนนี้ก็เก็บตังค์ก่อนครับผม
เออ
เอาตรงนี้ให้เสร็จก่อน
ใช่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 
โอเคนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ